ปากพูดมาว่าลืมว่าลืมแต่ยังคิดถึงทุกวัน คนในหัวใจ นั้นยังไม่ออกคนนอกอย่างฉันคงไม่มีวันเข้าไป พร้อมที่จะทุ่มเทให้กัน พร้อมที่จะรักเธอทั้งใจ แต่ขอแค่ให้ว่างพอเข้าไปจะให้ทำยังไงก็เจ้าของคนเก่ายังจองอยู่ตรงนั้น บอกมาทีสภาพอย่างนี้นี่หรือที่พร้อมรักใคร เรียกร้องทำไมไม่พร้อมเริ่มใหม่อย่าบ่น อย่างนั้น ปากพูดมาว่าลืมว่าลืมแต่คิดถึงเขาทุกวัน คนในหัวใจ นั้นยังไม่ออกคนนอกอย่างฉันคงไม่มีวัน เข้าไป
เอาละค่ะ เรากลับมาพบกับพี่ Seven O'Clock กันต่อนะคะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
นี่เรามาถามดีกว่าเกี่ยวกับเพลงของวง Seven O'Clock อ่าไหนเชิญเชิญเล่าให้ฟังหน่อย
ก็เพลงของพวกเรานะคะ ก็เราพูดเราก็กำลังทำเพลงกันอยู่ แต่ก็จะมีให้ได้ฟังบ้างแล้วละค่ะ ก็อย่างเพลงที่
ที่เอามา cover ใช่ไหม
น้องๆ cover ไปใช่ไหมคะ ก็จะมีเพลงเอ่อคนในไม่ออกคนนอกไม่เข้าอะไรอย่างงี้ที่เพื่อนๆอาจจะได้ยินกันอยู่นะคะแต่ว่าช่วงนี้เรากำลังทำอยู่เออใช่
อ่ะ ค่ะและขั้นตอนการทำเพลงอ่ะเป็นยังไงบ้างเหมือนอย่างที่พวกหนูอัดกันอย่างเงี้ยโอ้โห edit ยับเจีย
บอกเขาทำไม
อุ้ย
ไม่บอกทำไมล่ะ
มันเรื่องจริงนี่
ของเราไม่มี edit ครับ
นี่
ร้องซ้ำจนนักร้องจะลาออก
อัดไหมเนี่ยต้องจบไม่มี
ใช่ครับ
edit นะ
จริงๆ ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าขั้นตอนการทำงานยังไง ก็ลองเข้าไปดูใน Facebook พวกเราก็จะมีการอัปเดตเรื่อยๆ
ให้ดู
แม้กระทั่งมาทำ demo อาจจะมีคลิปให้ฟังบ้างประมาณนี้อะไรเงี้ย
ก็เรียกได้ว่าเป็นที่ที่จะแบบนำเสนอผลงานเราเป็นที่แรก
ใช่
ๆ เลยว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ความเคลื่อนไหวของเราอย่างเรามารายการนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะอัปเดตให้ดูใน Facebook นะคะ Seven O'Clock Band นะคะ
อ่า แบน
ลองลองหากันดู ก็จะมีแบบวิธีทำเพลงแต่คร่าวๆก็คือว่า
ครับผม
part ดนตรีเนี่ยก็จะเป็นพี่ๆก็ช่วยทำกันเอง
ครับ
พวกเราทำเพลงกันเองอะค่ะ
อาจจะเห็นมือกีตาร์กำลังนั่งคิดเพลงอยู่ มือกลองนอนหลับอะไรเงี้ย
ใช่
โอ้
เราก็จะมีภาพให้ดู
เป็นการแบล็กเมย์อีกทางนะคะ
ช่วยกันทำงาน
จริงๆ พวกเรา Seven O'Clock เนี่ยมีกันสองคนนะครับ มีตาล มีพี่โอนะครับ
เป็นบอดี้การ์ด
ข้างหลังนี่เป็นบริการด
ออกมาที่การโอ้
โอ้ น่าให้น่าให้
ใส่แว่นด้วยไง นี่โอ้โหมีเกสเกส
ซ่านะ ถ้าซ่านี่ล้วงส้มตำขึ้นมาเวลาเวลาจะถามอะไรต้องคิดดีๆบริการดโหดมากนะครับ
จ้างได้ไหมจ้างได้ไหม โอ้
พูดไม่ได้ต่อยอย่างเดียว
โอ้ยต้องระวังตัวซะแล้ว
เพลงที่พวกเรา cover ของพี่ๆช่วยบอกนิดนึงว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ได้พี่พี่รู้สึกยังไงบ้าง
เมื่อกี้เห็นแล้วรู้สึกว่า เออดู ผู้หญิงสวยๆนี่ทำอะไรก็ดูดีนะ
ใช่
โอ้ยเขิน
รู้สึกว่าเออรู้สึกว่า
ตาลหมายความว่าตาลจะเป็นสมาชิกในวงใช่ไหม
แอบอาย เออรู้สึกแอบอาย เอ๊ยยังไงเลย แต่ว่า
พี่พี่ก็อยากจะถามน้องๆบ้างด้วย
ว่า
น้องๆถอดถอดจริงไหมฮะ
มาเป็นนักร้องไหม
โอ้ยเปล่าอ่ะไม่ได้ถอดจริง
อ๋อ
อย่าไปบอกเขาบอกว่าต้องติดตามดูนะ
อ่ะ
แต่แต่แต่ที่โกรธนะครับที่โกรธนะ
ใช่ใช่ต้องติดตามดูว่าถอดจริงไม่จริง คะ
ขออะไร
โกรธคือน้องไม่ชวนไปดู
โอ้
ไปดูอะไร ดูถ่ายเอ็ม
นี่
วีเอ
อ๋อเบื้องหลังการถ่ายทำ
อ
ครับ
รายการนี่เยาวชนก็ดูเยอะนะ เบาๆกันบ้างนะ
ขอบคุณจริงๆ
ขอจริงนะเนี่ย
จริงๆพวกเราขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เลือกเพลงพวกเรามา cover
ดีใจมากนะคะอืม
เป็นเกียรติอย่างมาก
เพราะว่าเวลาแบบศิลปินทุกคนอะเนาะ เวลาทำเพลงถ้ามีคนชื่นชอบ หรือมีคนเอาไปทำในรูปแบบของตัวเองเนี่ย ก็จะรู้สึกภูมิใจอยู่แล้ว
ครับ
อืม
ก็ฝากพวกเราด้วย คนในไม่ออก คนนอกไม่เข้าของ Seven O'Clock นะครับ
น้องไม่เข้า
แล้วก็ฝากของน้องๆด้วย
ของน้องๆดูของน้องๆด้วย ลองเปรียบเทียบกันดูนะคะ ดูแล้วจะรู้สึกว่า เอ๊ะของน้องๆน่าดูกว่าหรือเปล่าวะ
กล้าพูดคำว่าเปรียบเทียบด้วยเหรอ
ก็จะบอกว่า เอ๊ะน้องๆน่าดูกว่าหรือเปล่า
เออ
ไม่ของพี่ก็เป็นแนวพี่ของเราก็เป็นแนวเราไง
อ่าอ่าอ่าลองดูนะคะ
อ่ะ
เราให้พี่ๆฝากผลงานกันดีกว่า
ค่ะ ก็พวกพวกเรานะคะ ตอนนี้ก็อาจจะมีมาออกรายกงรายการอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ติดตามกันได้ แต่ที่สำคัญนะคะ เข้าไปดูใน Facebook พวกเราว่าเราทำอะไรกันที่ไหนบ้างนะคะ
ครับ
Facebook อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ Seven O'Clock Band ค่ะ
อ่ะย้ำ อีกสักรอบ
ลองเข้าไปดู
เปิดเข้าไปดูกันได้
แล้วก็ใช่ใช่แล้วก็พวกเราตอนนี้ก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะกำลังทำเพลงกันอยู่ รับรองว่าจะมีเพลงให้ฟังเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ
เรากำลังซุ่มเงียบกันอยู่ครับ เพราะว่าเป็นอัลบั้มเต็ม
อัลบั้มอ๋อ
ใช่
อ๋ออัลบั้มเต็ม
อืม
ต้องติดตาม
ค่ะ รับรองว่าตั้งใจทำเต็มที่แน่นอนค่ะ แล้วก็เพลงทุกเพลงเนี่ย ผ่านการคิดมาอย่างดี เพราะฉะนั้นจะไม่มีแบบว่าออกมาสิบเพลง ฟังได้สองเพลงอะไรเงี้ยไม่มีแน่นอน
คือทุกเพลงพวกเราต้องชอบกัน
ตั้งใจ
เออใช่
ถ้าไม่ชอบก็ไม่เอา
เพราะฉะนั้นงานอย่างนี้ต้องใช้เวลาเนาะ แต่ว่าก็
ครับ
อดใจรอฟังกันนิดนึงนะคะกำลังทำกัน
พวกเราใช้เวลาขนาดนี้ก็อุดหนุนพวกเราด้วยนะครับ
เออ ใช่
อ่าแล้วก็คุณผู้ชมคนไหนนะคะ ที่มีคลิปเด็ดๆคลิปโดนๆนะไม่ว่าจะเป็นร้องเล่นเต้นรำอะไรของเพื่อนก็ได้นะ ที่มีความสามารถ สามารถส่งมาได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แตกมันโชว์ และ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช beelegance ค่ะ
ใช่เลยใช่เลยเอาละค่ะเรามาปิดเบรกนี้ด้วยการไปฟังบทเพลงไพเราะของพี่วงเซเว่นเอาเข้ากันเลยดีกว่าค่ะ อ่ะน้อง ตีดิมา
ไอ้ยาตกอาบะ ลองเรา
สิ่งที่ฉันนั้นทำให้เธอมากมายซะจน มันยังไม่มี คนจะเป็นแค่เพื่อนกัน แต่ทำไมมันเธอก็ยังคงคิดไม่ทัน ไม่มีเพื่อนกันที่ไหนทำให้กันแบบนี้ ที่ชอบไปบ่นที่ชอบเป็นห่วงที่ชอบวุ่นวายกับเธอ ที่โทรหาทั้งทั้งที่ไม่มีธุระมันคืออะไร ทำไมเธอไม่เข้าใจ นี่เธอไม่รู้หรือว่าใครรักเธอเท่าไรนี่เธอไม่รู้หรือว่าไงฉันคิดอะไรต้องให้ฉันพูดใช่ไหมว่าฉันรู้สึกกับเธอมากมาย เธอไม่รู้หรือว่าใครรักเธอเท่าไรนี่เธอไม่รู้หรือว่าไงเพื่อนคนหนึ่งคิดไป ขนาดไหนเธอรู้ตัว หรือเปล่า เธอไม่รู้หรือเปล่าไม่รู้